สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเดิมนะคะกับ อี พี ที่หกสิบแปดนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์แจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสองเก้าสามหกเจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ อ่าสอบถามราคานะคะ กันได้เลยนะคะ จะขอชมรูปเพิ่มเติมก็ได้นะคะอ่า โทรมาสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ อ่าทางเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะอ่าปลายทางบวกเพิ่มนะคะ สำหรับโอนเราก็ยินดีนะคะอ่าฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะพี่อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันองค์แรกเลยนะคะ องค์แรกเป็น อันนี้เป็น เหรียญ หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะพี่อ่ะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อยู่อยู่ในกรอบสีเขียวแบบนี้นะคะ อ่ะอยู่ในกรอบแบบนี้นะพี่นะ กรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญพร้อมรูปถ่ายนะคะ พี่มีหมากมีภูนะคะ อ่ะพร้อมครบชุดแบบนี้นะคะ อ่ะสอบถามราคาได้เลยนะคะพี่อ่ะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ อ่ะเหรียญค่อนข้างคมชัดนะพี่นะ ค่อนข้างคมชัดลึกนะคะ เหรียญสวยมากนะคะพี่อ่ะเหรียญเสือเพ่นนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ เหรียญเสือเพ่นปีหนึ่งเจ็ดนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ พร้อมรูปถ่ายนะคะอ่ามีหมากมีภูแบบครบชุดแบบนี้นะคะพี่ อ่าด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังนะคะ อ่า เส้นสายลายยันยังครบ เส้นสายลายยันนะคะ ยังชัดเจนนะพี่นะ อ่าชัดเจนนะคะ อ่ะเหรียญสภาพสวยนะพี่นะ เหรียญสภาพสวยมากนะคะอ่ามีมีพร้อมรูปถ่ายนะคะ อ่าถ้าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ ต่อรองกันได้นะคะ อ่ารายการต่อไปนะคะ พี่เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญ เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะอ่าเหรียญสภาพเก่าๆนะพี่นะจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ เหรียญพศลึกนะคะพี่เหรียญสภาพเก่าๆแบบนี้นะคะอ่ะ ดูผิวนะคะพี่ดูผิวพระนะคะ อ่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะ อ่าเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ อ่าขอบนะพี่นะดูขอบนะคะ ด้านหลังนะคะ อ่าปีสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ อ่าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ อ่าราคาแบ่งปันนะพี่นะต่อรองกันได้นะคะพี่อ่ะ องค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะอันนี้อยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบเก่าๆนะคะพี่เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะเหรียญสภาพเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่าเหรียญสภาพเก่าๆผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ อ่ะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะดูห่วงสภาพห่วงนะคะ อ่าสภาพเก่าๆแบบนี้ควรเก็บนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะพี่ องค์ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะอ่าอันนี้เป็นเนื้ออาปาก้านะคะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะพี่ อ่าเนื้ออาปาก้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อ่าสภาพสมบูรณ์คมชัดนะคะ อ่าสภาพสมบูรณ์คมชัดผิวจัดๆแบบนี้นะพี่นะ อ่าอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีนะคะ อ่าผิวเดิมๆแบบนี้นะพี่นะผิวเดิมๆนะคะอ่ะเป็นเนื้ออาปาก้านะคะหลวงปู่หลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะ อ่าหลวงพ่อเดิมนะคะ เนื้ออาปาก้าอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะต่อรองกันได้เลยนะคะพี่ อ่าทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ อ่าองค์ต่อไปกันเลยนะคะเป็นปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าไม่ทราบที่นะคะอันนี้นะคะ อ่า เป็นเนื้อผงคุกรักเก่านะคะปิดตาแบบนี้นะพี่นะสภาพเก่าๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่าความเก่าผิวเก่าๆแบบนี้นะพี่ อ่าคุกรักเก่าแบบนี้นะคะรักล่อนๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าสภาพพระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ อ่าปิดตานะคะ ปิดตาเนื้อผงคุกรักเก่าไม่ทราบที่นะคะ อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะอ่าฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์แจ้งเตือนให้ด้วยนะคะพี่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะคะ อ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะอ่า ทางเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะปลายทาง ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะพี่ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะ อ่ะอันนี้นะคะเป็นพระกุเนื้อดินนะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะเนื้อดินโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเนื้อดินเผาแบบนี้นะคะอ่ะเนื้อดินเผาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าสภาพผิวจัดๆเนื้อจัดๆแบบนี้นะคะพี่มวลสารชัดเจนนะคะอ่ะ เป็นพระกุพระเก่าเนื้อดินสวยแบบนี้นะคะเนื้อดินเผาเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่ามวลสารชัดเจนมากนะคะพี่ อ่ามวลสารชัดเจนนะคะ อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่เพื่อความชัดเจนและสะดวกแบบนี้ อ่ะองค์ต่อไปกันเลยนะคะอันนี้เป็น จอบใหญ่หล่อโบราณนะคะจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะพี่อ่ะ อ่าด้านหลังนะคะ ปีสองสี่เจ็ดหกนะคะพี่เป็นจอบใหญ่ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะอ่าเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะพี่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะ อ่าสภาพผิวจัดๆแบบนี้เลยพี่นะ อ่ะเอาคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะ อ่าจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะวัดกำแพงนะคะ เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะพี่เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะคะ อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ อ่าทางเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่มนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นปิดตาเนื้อเก่าเก่าแบบนี้นะคะ ปิดตาเนื้อเก่านะคะหลังแบบนะคะ อ่ามีสะดือชัดเจนนะคะพี่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเก่าๆแบบผิวมันๆแบบนี้เลยนะคะพี่ อ่าปิดตาหลังแบบนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะมีสะดือนะคะพี่นะ อ่ามีสะดือชัดเจนนะคะพี่ดู พี่ดูดูเนื้อนะคะอ่าดูเนื้อกันชัดๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าเนื้อเก่าๆผิวมันๆแบบนี้นะคะพี่ อ่า เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าปิดตาเนื้อเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ อ่ามีสะดือนะคะ ตรงกลางมีสะดือนะคะ อ่ามีสะดือชัดเจนนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็น เป็นหล่อโบราณนะคะ อันนี้เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ พี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ หล่อโบราณสภาพเก่าๆผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ อ่าพี่ดูผิวพระนะคะ อ่าสภาพแบบนี้นะคะ สวยนะพี่นะ สภาพแบบนี้สวยนะคะ อ่าสภาพสวยนะคะ อ่าผิวเก่าๆเดิมๆนะคะ หล่อโบราณสภาพโบราณโบราณนะพี่นะ อ่าหล่อโบราณแบบนี้นะคะ อ่าใต้ก้นนะคะ อ่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่พิมพ์ขี้ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้นะคะ อ่าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่ เอาองค์ต่อไปนะคะ เป็นปิดตาท้ายย่านนะคะ องค์นี้นะคะ ปิดตาท้ายย่านเก่าๆแบบนี้นะคะ สภาพเก่าๆนะคะ อ่า ผิวเก่าๆจัดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ปิดตาท้ายย่านนะคะ อ่าปิดตาท้ายย่านนะคะ ปิดตาท้ายย่านเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่อ่ะ ผิวเก่าๆแบบนี้นะคะอ่ะใต้ก้นนะพี่นะ อ่ะให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ อ่ะราคาแบ่งปันนะคะ พี่ต่อรองกันได้นะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะ พี่เป็นซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ เนื้อดินแห้งๆนะคะ เห็นมวลสารชัดเจนนะคะ พี่ซุ้มกอนะคะ ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ พี่อกใหญ่แบบนี้นะคะ อ่าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้นะพี่นะ เนื้อดินเผาแห้งๆแบบนี้นะคะ อ่าเห็นมวลสารชัดเจนนะคะ มวลสารนะคะ อ่าซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่เป็น เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญหันข้างนะคะ พี่เป็นเนื้อทองแดงนะคะ องค์นี้นะคะ อ่าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ อ่ะเหรียญหันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ อ่ะเหรียญสภาพคมชัดแบบนี้นะพี่นะ อ่ะดูผิวนะคะผิวเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ อ่าผิวเก่าๆเดิมๆนะคะหน้าตายังคมชัดนะคะ อ่าเหรียญหันข้างหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังนะคะ อ่า ลายยันนะคะชัดเจนนะคะปี ปีสองห้า ปีสองห้านะคะพี่ปีสองห้า อ่าเป็นเนื้อทอง เนื้อทองแดงนะคะพี่ อ่าอักษรอักขระคมชัดนะคะ อ่าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ อ่า องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นพระปิดตาสามเกอนะคะ อ่าพระปิดตาสามเกอนะคะ อ่าพระปิดตาสามเกอนะคะสามองค์ติดกันแบบนี้นะพี่นะอ่าดูสภาพผิวนะคะ อ่าผิวออกดำๆมันๆแบบนี้นะพี่นะพระตรงตามรูปนะคะ พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่พระตรงปกไม่จกตานะคะพี่รับประกันได้เลยนะคะอ่าของถึงมือพี่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราส่งของให้จริงทุกวันนะพี่นะ อ่าสองสามวันไม่ สามวันถ้าของไม่ถึงนะคะโทรมาหาหาเราได้เลยนะคะอ่ะเราติดตามพัสดุให้พี่ ได้ตลอดทุกเวลานะคะพี่อ่ะ ปิดตาสามเกอนะคะอันนี้นะคะอ่ะองค์ต่อไปนะคะ เป็นหัวจรวดหลวงพ่อทับนะคะพี่ อ่ะหัวจรวดหลวงพ่อทับนะคะ อ่ะเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่นะเทาอมเขียวๆแบบนี้นะคะออกเขียวๆนะคะ อ่ะหัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะพี่เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะออกเขียวๆนะคะ อ่าพระหัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ ผิวออกเขียวๆนะคะมีจานชัดเจนนะคะพี่มีจานชัดเจนนะคะ อ่าหัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ อ่ะเนื้อเมฆพัดนะคะเขียวๆแบบนี้นะคะ อ่ะองค์ต่อไปนะคะถ้าไปไวยังไงต้องขอประทานอภัยด้วยนะพี่นะ อ่ะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะองค์นี้นะคะปิดตาปู่เอี่ยมเนื้อผงคุกรักนะคะ สีน้ำตาลออกเข้มๆแบบนี้นะพี่นะ อ่ะสภาพผิวเก่าๆจัดๆแบบนี้นะคะ อ่ะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ ปิดตาปู่เอี่ยมเนื้อผงคุกลักนะคะ องค์นี้นะคะ อ่ะราคาแบ่งปันนะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ ต่อรองกันได้เลยนะคะ อ่าแม่ค้าใจดีนะคะ พี่แม่ค้าใจดีนะคะ ต่อรองกันได้นะคะ อ่าให้ได้ก็จะให้นะคะพี่ อ่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะพี่เนื้อผงคุกรักนะคะ องค์นี้นะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะคะ อันนี้ พระเนื้อผงหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะอ่ะ สภาพผิวแตกๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะสภาพผิวแตกๆแบบนี้เลยนะคะ มวลสารชัดเจนนะคะ พี่มวลสารชัดเจนนะคะ ด้านข้างนะคะ อ่าด้านหลังนะพี่เห็น มวลสารแร่อะไรชัดเจนนะคะ อ่าพระผง พระผงหลวงปู่เผือกนะคะ พระเนื้อผงหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะพี่ อ่าองค์ต่อไปนะคะ เป็นสมเด็จนะพี่นะ สมเด็จเก่าๆนะพี่นะ อ่าสมเด็จเก่าๆแบบนี้นะคะอ่ามีคราบดำๆติดอยู่ อ่าติดตามองค์พระเต็มนะพี่นะ อ่ามีคราบดำๆนะคะ ติด เขาเรียกว่าคราบกุคราบอะไรนี่แหละพี่เนาะ สมเด็จเก่าๆนะคะพี่สภาพผิวจัดๆแบบนี้นะคะ อ่ะพี่ดูนะคะ พี่ดูผิวสภาพผิวนะคะ อ่าผิวค่อนข้างสวยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าราคาแบ่งปันนะคะ ต่อรองกันได้นะคะพี่ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็น เป็นหลวงพ่อปานนะคะอันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ปลากัดนะคะ องค์นี้นะคะ อ่าขี่ปลากัดนะคะ ลงรักปิดทองมานะพี่นะ อ่าหลวงพ่อปานนะคะ ลงรักปิดทองมานะพี่องค์นี้นะคะ อ่าหลวงพ่อปานนะคะ ลงรักปิดทองมานะพี่นะองค์นี้นะคะ พ่อปานขี่ปลากัดนะคะอันนี้ อ่ะ สภาพผิวนี่ ออกเข้มๆนะคะ อ่าพ่อปานนะคะ อ่าพ่อปานตรง พ่อพ่อปานขี่ประกัดนะคะ อ่าลงรักปิดทองมาแบบนี้นะพี่นะ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็น หล่อโบราณนะคะหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้นะคะ อ่าหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะหลังเตารีดนะคะพี่สภาพสวยนะคะอ่าผิวสวยจัดเลยนะคะองค์นี้นะพี่ อ่าสภาพผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะพี่นะอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะอ่าด้านหลังนี่เรียบๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าด้านหลังเรียบๆนะคะ อ่าอยู่ในเลี่ยมอย่างดีนะคะหลวงปู่ทวดนะคะหลังเตารีดนะคะผิวจัดๆแบบนี้เลยนะพี่ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็นปิดตานะคะพี่อันนี้ปิดตาหัวแหลมนะคะ ปิดตาหัวแหลมเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ อ่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะมีรอยจานนะคะมีรอยจานนะพี่นะ มีรอยจานนะคะ อ่าปิดตาหัวแหลมนะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะอ่าออกดำๆแบบนี้นะคะ อ่ามีรอยจานชัดเจนนะคะพี่มีรอยจานชัดเจนนะคะ อ่ามีรอยจานชัดเจนนะคะด้านหลังนะพี่นะ อ่าด้านหลังมีรอยจานนะคะทั้งหน้าและหลังนะคะ อ่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะผิวออกดำๆนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะพี่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้นะคะเหรียญค่อนข้างคมชัดนะคะพี่ อ่าเหรียญค่อนข้างคมชัดนะคะ อ่ะด้านหลังนะคะ เส้นสายลายยันนี่ชัดเจนนะคะพี่เส้นสายลายยันชัดเจนนะคะ อ่ะ สภาพเก่าๆแบบนี้นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่เป็นปิดตานะคะ เป็นปิดตาแข้งหมอนนะคะอ่าจุ่มรักปิดทองมานะพี่นะอ่าปิดตาแข้งหมอนนะคะจุ่มรักปิดทองมาแบบนี้นะคะ อ่าสภาพเนื้อเก่าๆนะพี่นะสภาพเนื้อเก่าๆเลยนะคะ อ่าปิดทองมานะคะองค์นี้นะคะด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง สภาพเนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่นะ อ่ะปิดตาแข้งหมอนนะคะ จุ่มรักปิดทองมานะคะ องค์นี้นะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่เป็นหนุมานนะคะ อ่าหนุมานจับหลักนะคะ เนื้อไม้เก่านะพี่นะ เป็นเนื้อไม้เก่าๆนะคะหนุมานจับหลักเนื้อไม้เก่าอยู่ใน อ่าอยู่ในขอบเงินแบบนี้นะคะ อ่าหนุมานจับหลักอยู่ในกรอบเงินนะคะพี่ อยู่ในขอบเงินเก่าๆแบบนี้นะคะอ่ะเป็นไม้นะพี่นะเป็นไม้เป็นไม้แกะ หนุมานนะพี่ไม้เก่าๆแบบนี้นะคะ อ่าหนุมาน หนุมานจับหลักนะคะอยู่ในขอบเงินแบบนี้นะพี่ อ่าลงรักปิดทองมานะคะ อ่าสภาพไม้เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าหนุมานนะคะ อ่า ลงรักลงทองมานะคะพี่ลงรักลงทองมานะคะ อ่าหนุมานเกาะหลักนะคะพี่หนุมานเกาะหลักเนื้อไม้เก่าๆแบบนี้นะคะ อ่ะสภาพสวยๆเลยนะพี่นะ อ่ะถ้าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ อ่ะองค์ต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะองค์นี้นะคะ อ่า จุ่มรักเก่าๆผิวเก่าๆนะคะ อ่ะปิดตาพ่อแก้วนะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลยแบบนี้นะพี่นะผิวเก่าๆนะคะ อ่ะเนื้อเก่าๆ ผิวจัดๆนะคะพี่อ่ะปิดตา หลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะ อ่ะหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นเปตงนะพี่นะ อ่ะสภาพผิวออกแดงๆชมพูชมพูแบบนี้นะพี่นะ อ่ะใต้ก้นนะคะมีโค้ดชัดเจนนะพี่ อ่ะหล่อโบราณหลวงปู่ทวดรุ่นเปตงนะคะ อ่ะผิวออกแดงๆแบบนี้นะคะพี่อ่ะสภาพเก่าๆนะคะ เก่าๆเดิมๆนะคะพี่ผิวเดิมๆนะคะ ใต้ก้นนะพี่นะใต้ก้นนะคะมีหมายเลขนะคะ อ่ะสภาพเก่าๆนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นเปตงนะคะ อ่ะ องค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็น พระกิ่งอุปคุตนะพี่นะเนื้อสำริดเงินนะคะ อ่ะกิ่งดังมากนะพี่ กิ่งดังมากนะคะอ่ะกิ่งดังๆแบบนี้นะพี่นะ อ่ะพระกิ่งอุปคุตเนื้อสำริดนะคะอ่ะกิ่งดังๆแบบนี้นะพี่ อ่ะสภาพผิวเก่าๆนะคะออกเขียวแบบนี้นะพี่นะ อ่ะผิวเขียวๆแบบนี้นะพี่สภาพเก่าๆนะคะ อ่ะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะ เห็นเป็นพระกิ่งอุปคุตนะคะ โบราณโบราณแบบนี้เลยนะพี่ อ่ะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ กิ่งดังมากนะคะ องค์นี้นะคะ อ่ะองค์ต่อไปนะคะเป็น เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้ออกวัดท่ามะไฟนะพี่เป็นเนื้อโลหะนะคะ เนื้อโลหะทองผสมนะคะ อ่ะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะ ออก กุท่ามะไฟนะพี่นะ สภาพเก่าๆผิวเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ อ่าผิวเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ อ่ะเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะคะ ใต้ก้นเรียบๆแบบนี้นะพี่นะ ใต้ก้นเรียบๆนะคะ อ่า หลวงพ่อเงินนะคะ ออกกุท่ามะไฟนะคะ พี่อันนี้นะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะ พี่เป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะคะ เนื้อดินสภาพแห้งๆนะคะอ่าเห็นเม็ดมะ เห็นแร่มะขามนี่ชัดเจนนะคะ อ่ะลีลาเม็ดขนุนนะคะ เนื้อดินสภาพสวยนะคะพี่ สภาพผิว เก่าๆแบบนี้นะคะ ลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินเก่าๆนะคะ อ่ะองค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ อ่ะสมเด็จวัดระฆังเนื้อเก่าอยู่ในกรอบสแตนเลส อ่ะสภาพผิวเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่ะสมเด็จวัดระฆังนะคะ ผิวเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ ดูสภาพผิวนะคะ อ่ะสภาพผิวนี่ จุสวยมากนะคะ เดิมๆนะคะ พี่ผิวเดิมๆแบบนี้นะคะ อ่าผิวเดิมๆแตกๆแบบนี้นะคะ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่อ่ะ เห็นมวลสารชัดเจนนะคะ สภาพเก่าๆเดิมๆนะคะ อ่าสนใจยังไงก็ทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นพระลีลาเนื้อเขียวนะคะ อ่ะอยู่ในกรอบเก่าๆนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระลีลานะคะ เนื้อออกเขียวๆนะพี่นะ อันนี้เป็นเนื้อออกเขียวๆนะคะนี่ อ่ะสภาพเขียวๆนะคะ พระลีลาไม่ทราบที่นะพี่นะ สภาพเก่าๆออกเขียวๆนี่คราบขาวนี่ เห็นชัดเจนนะคะ อ่ะผิวนี่เห็นชัดเจนนะพี่ อ่ะเป็นพระลีลาอยู่ในกรอบเก่าๆแบบนี้นะคะ อ่ะ เห็นมวลสารชัดเจนนะพี่นะ เนื้อออกเขียวๆนะคะ ไม่ทราบที่นะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นพระลีลานะคะ เนื้อเขียวนะคะ อยู่ในกรอบเก่าๆนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่เป็นพระลีลาเนื้อชินเหมือนกันอันนี้ เป็นพระลีลาเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อชินเงินนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไปหากุกันเอาเองนะพี่นะ อ่าเป็นเนื้อชินเงินนะคะ สภาพเก่าๆนะพี่นะ ดู พี่ดูนะคะอ่ะดูเนื้อนะพี่นะ อ่ะพี่ดูเนื้อ อ่ะพี่ดูเนื้อนะคะ อ่ะดูกันชัดๆเลยนะคะ พี่เป็นเนื้อชินเงินเก่าๆนะคะ อ่ะเป็นเป็นเนื้อชินเงินเก่าๆพี่ดูคราบเก่าๆติดตามทุกซอกทุกมุมนะพี่นะพระลีลาเนื้อชินเงินนะคะ ไม่ทราบกุนะพี่ อ่ะไปหากุเอาเองนะพี่เนาะไปหากุเอาเองเนาะ อ่ะเนื้อชินเงินนะคะ สภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่ะราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ สอบถามราคากันได้นะคะ อ่ะขอชมชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะ อ่ะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์แจ้งตุแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ